สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องการจัดทีมนั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นที่รู้กันแล้วนะครับว่าตอนนี้มีมิสซิริเข้ามานะที่เป็นแนวหน้านะครับ เพื่อนๆหลายคนนะก็สงสัยว่านะเออถ้าหากอิซิมาเนี่ยแล้วเกียวเมหรือตัวอื่นเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับสำหรับสายแนวหน้านะเพราะว่าสายแนวหน้าเนี่ยมีหลายตัวเหลือเกินนะครับ จึงทำให้เพื่อนๆสับสนว่าเอ้ย แนวหน้าเนี่ยมันควรจะมีตัวเดียวใช่ไหมครับในทีมเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมี แนวทางนะการจัดทีมที่มีแนวหน้าอยู่นะครับ จริงๆแล้วนะโดยปกติแล้วนะที่ผมจัดทีมนะก็คือจะมีแนวหน้าหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มี สนับสนุนสองตัวนะก็เป็นเกียโกหรือฮามาโยะนะแล้วก็มี damage สามตัวนั่นเองครับเพื่อ combo กันได้อย่างเป็นอย่างดีนะครับแต่มาวันนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าทีมแนวหน้านะตัวแนวหน้าเนี่ยมาเยอะมากแล้วมีเป็นตัวที่เก่งมากๆนะต้องบอกกันเลยนะครับแนวหน้านี่นะแนวหน้าเป็นตัวที่ถึกนะครับแล้วก็ แล้วก็นะแล้วก็เหมือนกับเลือดเยอะนะครับเพื่อนๆ แต่นะ มามูจิโร่นี่นะไม่ใช่แนวหน้าเนี่ยคือเขาเพิ่มพลังโจมตีเข้ามานะครับทำให้สามารถที่จะตีได้รุนแรงขึ้นนะลบจุดอ่อนของแนวหน้าไปนะแถมเพิ่มความถึกมาด้วยนะครับ สำหรับมูจิโร่นะเพื่อนจะเห็นว่านะผมบอกได้เลยนะมันไม่ใช่แนวหน้านะคือมัน damage ชัดๆนะครับสำหรับการตีบอสนั่นเองนะครับแล้วมาตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้ก็คือมิซูรินะครับมิซูริเนี่ยเป็นแนวหน้าที่ดีมากๆนะแล้วทำ damage ได้ดีมากๆเพราะว่าเขาจะรับ รับ damage จากเพื่อนๆมาด้วยนะสามตัวที่เขากันนะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะนะครับ ตัวที่โดนป้องกันเนี่ยจะรับ damage ไปเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่านะแนวหน้าเนี่ยมีโหดๆอยู่สามตัวเลยนะครับเพื่อนๆก็คือมีเกียวเมนะฮะแล้วก็มีในส่วนของ อ่ามูจิโร่นะครับแล้วก็มิสซิรินั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเหมือนกับที่ผมเคยจัดทีมนั่นคือทีม stun นะ ผมบอกตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆที่ถามผมว่านะอ่าควรเลือกตัวไหนดีครับจะเลือกอ่ามูจิโร่ดีไหมนะครับหรือจะเลือกในส่วนของเกียวเมดีไหมหรือว่าจะเลือกมิสซิริดีไหมนะวันนี้มีคำตอบครับว่าเพื่อนๆน่ะจะเลือกตัวไหนดีนะครับ อ่านะครับคร่าวๆเลยนะผมจะมานะจัดทีมเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก่อนจะไปจัดทีมนั้นเพื่อนผมอยากจะให้นะให้ดูในส่วนของ Artifact นะครับว่า Artifact ที่ใช้ควรจะเป็นยังไงนะครับแล้วเครื่องรางจะเป็นแบบไหนนะครับในส่วนตัวแรกนะเกียวเมนะครับผมจะเลือกเครื่องรางแบบนี้นะก็คือเป็นลดความเสียหายนะครับแล้วเพิ่ม เอช พี ไปทั้งสองอันนะครับก็ จะเห็นได้ในส่วนของนะไปเลือกในส่วนของอ่าเลสนะเลส วี ไอ พี นั่นเองนะครับ ก็คือจะตอนแรกๆเนี่ยจะได้ในส่วนของกล่องนะกล่อง วี ไอ พี ที่ได้ปั่นอันดับที่หนึ่งนะครับ หรือว่าเติมเงินหรืออะไรก็แล้วแต่กิจกรรมนะ ก็ไปเลือกกันได้นะครับ ส่วนในส่วนของอ่าพระเครื่องแดงนะครับ ก็เป็น เอช พี ล้วนนะครับสำหรับเกียวเมนะเพิ่มความถึกนั่นเองนะครับ และในส่วนของมูจิโร่นะผมต้องบอกเลยนะครับว่าตัวนี้เป็นตัว damage นะครับควรที่จะเพิ่มในส่วนโจมตีให้มากที่สุดนะครับ ก็นะครับในส่วนนี้ก็คือเพิ่มนะผมก็เพิ่มในส่วนของอ่าความโกรธนะแล้วก็เพื่อให้โจมตีเพื่อให้เหมือนอะไรถ้าไม่ตายใน turn แรกนั่นเองนะแล้วเพิ่มพลังโจมตีนะ แต่นะในส่วนของ artifact ที่ดีนะ ผมว่ามันคือนะมันคือมันคืออันนี้นะ มันคืออันนี้นะครับเนี่ยครับแต่ว่ามันต้องเป็นในสายในสายของแนวหน้านั่นเองครับ ก็จะเพิ่ม เอช พี นะต้อง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทำให้มีความถึกมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังมีลดความเสียหายต้อง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีความโกรธนะทำให้ combo หรืออะไรก็แล้วแต่นะ ทำไปได้โดยราบรื่นนะครับ โดยใช้ท่าไม่ตายนะครับ ในตอนในส่วนนี้นะครับ แต่มูจิโร่เนี่ยก็คือในส่วนนี้นะผมมองว่านะเป็นเอ่อเลือดก็ดีนะครับ หรือว่าโจมตีล้วนก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าความสามารถของมูจิโร่เนี่ยก็เพิ่มความแรงนะ ยิ่งมีเลือดเยอะยิ่งเพิ่มความแรงนะ ยิ่งมีพลังโจมตีเยอะก็ยิ่งเพิ่มความแรงเหมือนกันนะครับ แล้วก็นะในส่วนของนี่นะมิตสึริอย่างที่รู้กันนะก็คือเป็นเลือดทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในเสือในส่วนของนะเครื่องรางก็เป็นเลือดนะครับ แล้วอันนี้ก็เหมือนกันครับ ถ้าหากว่ามีอ่า artifact เทพนะครับที่บวก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าง นั้นนะครับก็สามารถใส่มิตสึริได้ทำให้มิตสึริเนี่ยมีความถึกทนนานนะแต่เนี่ยผมใส่นี้เพราะว่ามันมี เอช พี เยอะนะ แล้วมีพลังโจมตีด้วยนะ แล้วก็มีปิดกั้นด้วยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะทำให้มิตสึริถึกขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็นะในส่วนนี้ก็จะมีอ่าทีมเนี้ยเพื่อนๆที่ผมให้ดูเนี่ยผมจะจัดทีมทั้งหกตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวดูกันนะครับว่าผมจะจัดทีมยังไงนะ คือตอนแรกเลยนะ ผมจะไปสู้กับอ่าในส่วนของนี่ฮะ อันนี้ก่อนเลยเขาแล้วก็ผมก็จะเลือกนี่ครับอันนี้นะฮะแล้วก็จะเลือกส่วนนี้ครับ เอ่อนี่ฮะเดี๋ยวก่อนนะ ผมจะเลือก ในส่วนของนี่ก็ได้มูจิโร่นะครับ แล้วก็นะเลือกในส่วนของอ่าเกโกะนะในส่วนนี้ก็ได้อาคาสะนะครับ แล้วก็เกียโกะนะครับ และสุดท้ายก็คือใครครับ คือมิสลีใหม่นั่นเองนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่านะครับ ผมใส่นะในส่วนของแนวหน้าไปสามตัวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวหน้าเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่ามัน มันลบลบความคิดของเพื่อนเลยนะว่ามันแนวหน้าเนี่ยจะต้องถึกนะครับ ตอนนี้นะมีมูจิโร่นะครับที่โจมตีได้รุนแรงนะครับ แล้วก็ยังมีมิสริที่นะครับ สามารถนะที่จะแบบลดแบบซับซับ damage ได้ด้วยนะอู้นี่ครับคนนี้เขามิสริไปแล้วนะสองร้อยห้าสิบผมคงไม่สู้นะ นะครับ ผมจะไปสู้กับเอ่อ ตัวเล็กตัวแบบไม่โหดมากนะ นะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมไปสู้กับใครดีอะ เออ ผมสู้คนนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมก็ลงลงไปมั่วๆก่อนแล้วกันนะ นะครับ นี่ครับ ก็ลงไปก่อนนะฮะ ทีมนี้นะจะได้อะไรครับ อาคาสะก็มีการสะท้อนถูกไหมครับ แล้วก็เกียวเมก็ลดความเสียหายของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็อีกทั้งนะอามิซูริเนี่ยก็ดูดซับความเสียหายแล้วก็สะท้อนกลับไปนะครับ แล้วส่วนมิวจิโร่นี่ก็มี damage ที่รุนแรงนะครับ แล้วก็ในส่วนของชิโนบุเก่านะ ชิโนบุเก่านะ ก็คือมีมีลดความเสียหาย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แถมมี heal ด้วยนะครับ แล้วก็เก๊โกะอย่างที่รู้กันครับ มีเกาะเลือดนะครับ แล้วก็มีเพิ่มเกรดทำให้ตายนะครับ เรามาลองดูดีกว่าครับว่าทีมนี้มันเป็นยังไงนะ ผมคิดว่าทีมนี้ work มากๆนะครับ แล้วก็เล่นแล้วสนุกนะ ผมว่าการที่เพื่อนๆได้มีการจัดทีม แล้วก็มีการทำทำฟอร์มทำอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็นะทำให้เพื่อนๆมีความสนุกกับเกมนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ ผมก็รู้สึกว่าเออมันเป็นไปได้นะ ในส่วนของอ่าดาวหน้าสามตัวนะ แล้วก็มี support สองตัว แล้วก็มีในส่วนของจะบอกว่าอาคาสะเป็นโจมตีก็ไม่ใช่นะ มันก็คือเหมือนกับแท้งนะ คือแท้งสี่นะ แต่ก็มีเอ่อ damage ในส่วนของการสะท้อนในการจบ turn นะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่านะ หกตัวนี้มันจะใช้ work ไหมฮะ มาดูกันเลยครับ ไม่ไปนะ ไปสิครับ เกิดอะไรขึ้น อ่าฮะนี่ฮะ เริ่มมาคือเกโกะนะครับ แล้วต่อด้วยอากาสะนะ ต่อยนะ แล้วก็อ่าชินบุนะ ถ้าไม่ตายเลยครับ ก็คือเพิ่มนะ เกาะนะ เกาะทำให้ทำให้ทีมถึกขึ้นมากๆเลยนะ ดูสิครับ อันนี้ผมแค่เจ็ดนะ ดูสิครับ มีการรักษาหัวใจเห็นไหมครับ หัวใจมันก็เด้งเด้งดึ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 งนะ นะครับ ช่วยนะ ช่วยช่วยเพื่อนๆนะ ดูสิครับ เนี่ย ก็จะรับ damage แทนเพื่อนๆนะครับ เนี่ย มันจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เราก็มีสะท้อนของอากาศะแล้วก็ยังมีเกาะจากเกโกะนะ ทำให้มีความถึกขึ้นไปอีกนะ ดูสิครับ นี่ฮะ เนี่ยซานามิครับ เหมือนกับนั่นนะ เดี๋ยวดูท้าย turn นะว่าในส่วนนี้นะครับ มิซูริจะรับ damage ของเพื่อนๆไปได้ไหมนะครับ แล้วได้เปลี่ยนเท่าไหร่นะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ามิซูริจะรับ damage ของซาเนมิไหมฮะ เหมือนจะไม่รับนะ เหมือนจะโดนไปเต็มๆนะ เนี่ยชินบุก็คอยนะ คอยสร้างเกาะมานะ คือศัตรูนะผมมองว่านะ ศัตรูคงเหนื่อยอะ คือไม่ตายสักทีนะ มีเพิ่มเกาะ มีเพิ่มเลือดนะ ตีไปก็โดนเลือดนะ ตีไปก็เหมือนรับลดขั้นนะ แล้วฮิวห้าเปอร์เซ็นต์นะ แทบไม่ลดเลยนะ เพื่อนๆดูสิครับ แทบไม่ลดเลยนะครับ เนี่ยครับ เลือดก็เด้งนะ อีกทั้งนะ มิสซิลิก็จะโดจะเล่นศัตรูนะ เนี่ย เนี่ยเกโกะก็เหมือนกับสร้างก่อเลือดมาเลยมาตลอดนะ นะครับ เกียวเมก็ลดความเสียหายนะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันแทบไม่ลดเลยนะทีมนี้นะ อันนี้ผมชนะแน่ๆนะ ผมอยากไปเจอทีมเมื่อกี้นะ ของนะฮะ เนี่ยครับ เรามาดูกันดีกว่านะ ว่าผมจะชนะทีมนี้หรือเปล่านะ ไม่ใช่ผมแค่ห้าดาวเองนะเพื่อน ถ้าเจอทีมนี้แล้วชนะนี่ผมก็งงมากเลยนะ ว่ามันโหดจริงๆนะมิชลีนะ เนี่ย โอ้โห นะฮะ เจอซาเนมิเข้าไปนะ ผมไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ แต่ต้องลองดูครับ ต้องลองดูนะเพื่อนๆว่ามันเป็นยังไงนะครับ เหมือนมันจะโดนไม่แรงนะครับ เก๊โกะผมก็ดันมึนด้วยสิครับ อย่างเงี้ยก็ไปกันใหญ่นะ นี่ฮะ คราวนี้มิสซิริตายไปหนึ่งครั้งนะ ดูความแรงของมิสซิริครับว่าเป็นยังไงนะ อืม ก็แรงอยู่เหมือนกันนั้น เรียบร้อยนะ แน่นอนว่าแพ้นะครับ มิสซิรี่ของเขาก็คือ สองร้อยห้าสิบ นะ เออ ผมมาเจอทีมที่แบบ อืม ไม่ ไม่ ไม่โหดมากดีกว่านะ ไม่อย่างนั้นผมแพ้แน่เลย อยากให้ลองดูนะครับ อยากให้ลองดูเฉยๆนะครับ เรามาลองทีมนี้กันหน่อยนะ ผมว่าทีมนี้ work นะ ถ้าหากว่า สิบสอง ดาวหมดนะ เพื่อนๆคิดว่าจะเป็นยังไงนะ ผมคิดว่าโหดมากๆเลยนะ ขนาดแค่แบบมิสซิรีห้าดาวครับ ยังยืนอยู่ได้นานขนาดนี้นะ ผมว่าไม่ธรรมดานะ สำหรับตัวมิสซิรีใหม่เนี่ย ทีมมิสซิรีแนวหน้านะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย ห้าดาวเนี่ยมันจะสู้กับพวกนี้ไม่ได้เลยนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยยกเว้นเลยนะ มันโหดจริงๆนะครับ แค่เลเวลหนึ่งร้อยอะครับ นะครับ skill ยังไม่เต็มที่ skill ยังเลเวลหนึ่งหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นนี่นะ ผมบอกเลยนะ มิสซิรีควรปั่นมากๆนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เห็นจะเห็นได้เห็นทีมผมเนี่ยก็จะเหมือนกับ เออเขาเรียกว่าเหมือนกับฮิลก็ได้นะ ถึกด้วยฮิลด้วย แล้วก็เขาเรียกอะไร มีสะท้อนนะ ตอนท้าย turn ด้วยนะ จากอาคาสานะ ตอนนี้หกหมื่นนะ หกหมื่นนะ แต่เมื่อกี้เนี้ยก็คือจะเห็นว่าเป็นล้านนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มิสซิรีเนี่ยจะเหมือนกับเสียบสะสม damage มาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตีศัตรูไปสามข้างหน้าสามตัวนะฮะเนี่ย damage แทบไม่กระดิกเลยนะ จริงๆนะ ผมไม่ได้อวยนะ แต่มันโหดจริงๆนะครับสำหรับมิสซิรีใหม่เนี่ยนี่ครับ เขาก็จะโดน damage ของเรานะ ดูสิครับ แต่เขาก็จะมีในส่วนของชิโนบุนะ ชิโนบุของเขาก็จะเหมือนกับ มีเกาะให้นะ เนี่ย ผมว่า ทีมเจอทีมแบบนี้ก็ใช้เวลานานนะ แถมทีมผม ทีมผมเนี่ยก็มี แปดดาวสองตัวนะ แล้วก็มี ห้าดาวหนึ่งตัว นอกนั้นก็ เอ่อ สิบเอ็ดดาวหนึ่งตัว แล้วก็สิบสองดาวสองตัวนะครับ การที่มิสซิลี่ครับรับ damage เยอะๆเนี่ยผมว่าเมื่อก่อนผมกลัวเทนงูนะเทนงูก็คือเทนงูจะเหมือนเหมือนกับตีแถวหลังใช่ไหมครับแล้วทำให้ผมอะแถวหลังก็ตายนะถ้าหากว่ามีมิสซิลี่เนี่ยผมมองว่านะมิสซิลี่ก็จะรับ damage ของเทนงูมาเรื่อยๆครับ ก็ทำให้ damage เขาสูงขึ้นนะนะ มันเป็นเกมยื้อนะ ถ้ามิสซิลี่ผมเลเวลสูงนะผมคิดว่าน่าจะน่าจะจัดการได้นะครับ ก็ยังทำอะไรมิสซิลี่ผมไม่ได้นะครับในส่วนนี้นะ โอ้ ต่างคนต่างทำอะไรไม่ได้แล้วห้า turn แล้วก็ยังทำอะไรกันไม่ได้นะ โอเคครับก็ผมก็แพ้นะผมคงแบบเขาเรียกอะไรมันก็คงโจมตีกันไม่ได้นะครับก็สำหรับทีมนะทีมแนวหน้าที่ผมให้เพื่อนๆดูนะก็ลองใช้เป็นแนวทางนะผมว่ามันก็ work อยู่นะเพื่อนๆนะครับถ้าหากอัพสิบสองดาวหมดนะครับก็ยังไงก็ลองใช้ดูนะครับก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะใน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ